พระอาทิตย์กำลังทำงาน ดูต้นมะตูมมัน มันนานแล้วมันเหลือน้อยเดียว ตูม สมัยผมเป็นเณรเนี่ยไปต้มโอ้ เลี้ยงอะไรหอม นี่เป็น ที่ว่าความภิกษุณี ศาลสูง อันนี้เป็นที่ ว่าความ เป็นที่ว่าความภิกษุณี ภิกษุณีที่ คลอดบุตร คลอดบุตร หมดหรือเปล่า เออมันต้องเปิดอย่างนั้นมันจึงจะได้ เป็นที่ ว่าความภิกษุณี คือมีภิกษุณีแกเป็นคนที่ ตั้งใจตั้งใจอยากจะบวชตั้งใจอยากจะบวช แต่แกบวชมาก็ ไม่นานก็ตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมภิกษุณีถึงตั้งครรภ์ ก็ได้มาที่ที่ศาลสูงว่าความนี้ ทีนี้ก็ นางวิสาขาก็ดีพระอานนท์ก็ดีมาเป็นพยาน ว่าความ
ที่เก็บน้ำไป บ่อน้ำเยอะ
แล้วก็เวลาที่ นางก็ถาม นางวิสาขาถามภิกษุณีที่ตั้งครรภ์ ก็ถามว่าท่านท่านแต่งงานตอนไหนท่านบวชตอนไหน ก็จึงได้รู้ว่า ท่านตั้งครรภ์ก่อนบวช ตั้งครรภ์ก่อนบวชพอตั้งครรภ์ก่อนบวชก็ไม่ผิดไม่ผิด พอไม่ผิดก็ ให้นางคลอดบุตรได้แล้วก็อนุญาตให้คลอดตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ ตั้งชื่อว่ากุมารกัสสปะกุมารกัสสปะองค์นี้เก่งนะครับเก่ง แล้วก็ต่อมาก็ เรียกว่าแม่ก็ภิกษุณีก็สำเร็จอรหันต์ ดังนั้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ว่าความภิกษุณีคลอดบุตรกลางวัด แล้วก็ใครมีคดีก็เอาเอาหย่อนลงกันนะฮะ
โดนแล้วเนี่ย
เออหย่อนตรงนั้นคดีหาย อ่าไป
ไป เดินลงตรงนี้
ที่ว่าความภิกษุณีคลอดบุตรในวัดครับ
อ๋อ
อ่าไปไป